ตั้งแต่หนุ่มโตโน่ภาคินออกมาให้ข่าวว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวแตงโมภัทรธิดา เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนทันที ทั้งจากแฟนคลับและสาวๆที่ต่างออกมาแอนตี้ฝุดๆ ล่าสุดหนุ่มโตโน่ที่มาร่วมงานฉลองครบรอบ สี่ ปี Acts Channel on Fun Fair ซุปตา ยอมรับว่าเครียดมาก ไม่คิดว่าการพูดตรงๆจะทำให้ได้รับ feedback แรงเวอร์
แต่ผมตกใจครับว่าโหมันมันเหมือนกับ เหมือนกับประกาศแต่งงานอะ คือผมไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้น ที่ผมบอกว่าผมจีบ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาตีความหมายไปแบบไหน ผมเข้ามาตรงนี้นะพี่นะ ไม่ได้เข้ามาหาแฟนนะ ผมไม่ได้เข้ามาหาเมีย ผมเข้ามาทำงานตามความฝันของผม เพื่อคนที่ผมรักแล้วก็ให้เขามีความสุข
พี่โน่มีข่าวว่าผู้ใหญ่เรียกเขาไปคุยตักเตือนเลยเรื่องนี้
ไม่ได้เรียกเข้าไปคุยหรอกครับ โทรมาหา บอกว่า มึงแมนมากไปหรือเปล่า ครับ ผมก็ตอบว่าโอ้พี่ครับก็ไม่อยากโกหกครับ พี่เขาก็บอกเออแต่ว่าต่อไปเนี่ย ตอบอะไรก็อย่าตอบเหมือนกับว่ามึงมาจากป่านัก